ผมเกิดวันที่ 8 มิถุนายน พ.ศ. 2511 ที่โรงพยาบาลศิริราช มีน้องชายหนึ่งคน คุณพ่อทำงานการบินไทย คุณแม่เป็นครู ตอนคลอด แม่เบ่งเท่าไหร่ก็ไม่ออก คุณหมอเลยต้องนำเครื่องดูดทารก ซึ่งเพิ่งนำเข้าจากต่างประเทศเป็นครั้งแรก และยังไม่เคยใช้เลยมาดูดผมออก ชื่อหนึ่ง จึงนอกจากจะหมายถึง ลูกคนแรกแล้ว คงมีความหมายแฝงว่า เด็กที่ใช้เครื่องดูดทารกเป็นคนที่หนึ่งด้วย 1. เรียนอนุบาลที่โรงเรียนอังคณานุบาล จบอนุบาล2แล้วจึงย้ายไปเรียนประถมที่โรงเรียนสตรีวรนาถถึงป.6 ที่นี่ มีกลุ่มเด็กๆป.4 ชอบมาแกล้ง พูดห้ามเท่าไหร่ก็ไม่ฟัง ผมเลยเอาน้ำมันไฟแช็กของคุณลุง มาราดบนกระเป๋าของพวกนั้น จุดไฟเผา ทำให้ไม่มีใครกล้ามาตอแยผมอีก ตอนผมขึ้นป.4 บ้านผมอยู่ลาดพร้าวสะพานหนึ่ง โรงเรียนอยู่ติดกับแดนเนรมิต ผมเบื่อการนั่งรถโรงเรียนมาก เลยขออนุญาตพ่อแม่ นั่งรถเมล์ไปโรงเรียนเอง คุณพ่อก็ใจป้ำ อนุญาต คงอยากดูเหมือนกันว่า เด็กป.4 จะทำได้จริงหรือ ผมเลยเดินทางไปโรงเรียนเองมาตั้งแต่ตอนนั้น เพราะตอนผมอยู่ป.6 เคยโดดเรียนไปเรียนมายากล หายไป2 อาทิตย์ จนครูโทรมาตามที่บ้าน ความเลยแตก พ่อถามว่าโดดเรียนไปไหน ผมไม่ยอมตอบ แต่บอกพ่อไว้ว่า จะเฉลยในงานวันเกิดของคุณปู่ พอถึงวันนั้น ก็เล่นมายากลชุดใหญ่ที่ไปเรียนมา นอกจากจะไม่โดนทำโทษแล้ว ยังได้เงินจากญาติๆอีกด้วย ตอนเข้าเรียนต่อชั้นม.1 ถึงม.6 ที่โรงเรียนสตรีวิทยา 2 ผม ถูกเลือกเป็นหัวหน้าห้องทั้ง6ปี เพราะถ้าผมเป็นแล้วจะสนุกมาก ผมชอบนำเพื่อนทำเรื่องบ้าๆบอๆ เช่น พาเพื่อนโดดเรียนไปอ่านหนังสือที่พระราชวังบางปะอิน ไปกินส้มตำที่สระบุรี ไปกินไก่เหลืองที่บางแสน ผมชอบโดดเรียนไปวัดพระแก้ว วัดโพ พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติ หอศิลป์เจ้าฟ้า หรือหอจดหมายเหตุ ตอนจะขึ้นม.3 ผมประสบอุบัติเหตุอย่างแรง คือ ขี่จักรยานไปประสานงากับรถ10 ล้อ ลูกตาข้างขวาเกือบหลุดออกมา แต่ก็ใช้ความพยายามยัดลูกตากลับเข้าไป ในกระบอกตาจนได้ หมอตรวจพบว่า มีเลือดคั่งในสมอง เลยต้องผ่าตัดสมอง เรียกว่า เป็นคนแรกๆของเมืองไทยอีกแล้ว ที่ได้มีโอกาสใช้เครื่องสแกนสมอง เมื่อหายดีแล้ว ผมก็ยังคงซ่าเหมือนเดิม เริ่มมีความบ้ามาผสมนิดๆผมเป็นประธานกีฬาสี เป็นตัวแทนโรงเรียนไปแข่งวาดภาพ เป็นเจ้าพ่อกิจกรรม รับจัดการแสดงและผลิตละครเวที ในวาระสำคัญๆ เช่น งานวันพ่อ งานวันแม่ และตั้งวงดนตรีที่โด่งดังมาก จนจบม.6 ผมสอบเอนทรานซ์เลือกจิตรกรรมศิลปากรอันดับหนึ่ง อยากเป็นจิตรกร แต่วาสนาพาสอบติดศิลปกรรมศาสตร์จุฬา อย่างไม่น่าเป็นไปได้ เพราะจบม.6 ได้เกรดเฉลี่ยเพียง 1.38 เท่านั้น โดยความจริงแล้ว ผมพยายามจะทำเกรดให้ได้ 1.11 เพราะว่า ผมชื่อหนึ่ง และเกิดปี 11 2511 เวลาคุยกับใครจะได้บอกได้ว่า ข้านี่แหละหนึ่งตลอดกาล ช่วงสอบเอนทรานซ์ มีการท้าทายจากอาจารย์เกือบทั้งโรงเรียน บอกว่า 1. ถ้าเธอสอบเอ็นติด ครูจะลาออก เงินเดือนสุดท้ายจะถวายวัด มาท้าผมอย่างนี้ก็ได้เลย พอเอนทรานซ์ติด ผมใส่ชุดนิสิตไปโรงเรียนวันไหว้ครู อาจารย์บอก มันต้องโกหกแน่ๆ ผมเอาบัตรนิสิตให้ดู บอกบัตรปลอม หยิบหนังสือพิมพ์ให้ดูชื่อ ไม่จริงไม่จริง หนึ่ง จะปลอมได้แม้กระทั่งหนังสือพิมพ์ อาจารย์บอก นั่นเขาอาจหยอกเล่น เพราะผม กลายเป็นตัวอย่างที่ดี ที่อาจารย์เอาไปคุย8บ้าน10บ้าน แต่ไม่ยักมีใครลาออกสักคน